บ้านเมืองเราเกิดอะไรขึ้น ทำไมช่วงนี้มีแต่คนถูกแฉ แล้วก็ศาสนาเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงรู้สึกแปลกๆ รู้สึกผิดไปหมดเลย มาฟังกันนะคะ ก็คลิปนี้ลิศจะมาชวนพี่ๆคุยถึงสถานการณ์โดยรวมที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ มันเริ่มต้นจากตรงที่ ดาวพฤหัสเนาะโคจรวิปริต แล้วก็ดาวราหู อยู่ภพวินาศของดวงเมือง เราก็มาคุยถึงเรื่อง ดาวพฤหัสโคจรวิปริตก่อนนะคะ ก็ นั้นหมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์ หรือว่าจะเป็นศาสนากฎหมาย ช่วงนี้ ก็จะเหมือนกับดวงดาวเขาหยุดเดินนะคะ เออแล้วเราก็จะเห็นว่าศาสนาเนี่ย จะมีความแบบ แปลกๆเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่ง คนที่เป็นสายบุญเนาะคนปฏิบัติธรรมหรือแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าก็ตาม ก็จะมีพฤติกรรมออกมาที่ไม่เหมาะสม หรือว่าการพูดถึงทางศาสนาก็จะไปในทางที่ มันเหมือนจะออกมาเป็นรูปแบบใหม่แต่มันไม่ใช่นะแต่มันจะเป็นลักษณะของการที่ มัน คนเห็นผิดเป็นชอบ ว่าอย่างนั้นเนาะ เออ แล้ว มันจะอยู่อย่างเงี้ยไม่นานนะคะประมาณช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์มันก็จะหมด ส่วน ดาวราหูอยู่ภพวินาศของดวงเมือง ทางโหราศาสตร์ แล้วก็โหราจารย์หลายๆท่านเขาก็จะเรียกว่าราหูจอมแฉ ก็จะเห็นเหตุการณ์ว่าเออเหตุใครมีความลับหรือว่าใครมี ทำเรื่องไม่ดีเอาไว้หรือปกปิดซ่อนเร้นอะไรไว้ก็จะถูกออกมาแฉ ก็อย่างที่เห็นกันนะคะคือทุกคนก็จะได้รับความเดือดร้อนว่าใครโกงใครไว้ใครพูดอะไรไม่ดีกับใครไว้ หรือแม้กระทั่ง อืม หรือแบบใครคบใครซ้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการถูกเปิดโปงถูกแฉได้ เห็นตามหน้าสื่อเยอะแยะเลยแต่จริงๆแล้วมันมีผลถึง คนระดับทั่วไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็พยายามนะคะเออก็ทำอะไรก็ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ไม่ ไม่คดโกงไม่โกหก แล้วก็ไม่ ปิดบังซ่อนเร้นอะไรอย่างนี้อะค่ะเพราะว่า ถ้าถูกแฉอย่างเงี้ยคือดาวห้าก็คือดาวพฤหัสเนาะโคจรวิปริตด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะคุยกันไม่ลงตัว เออ แล้วก็เคลียร์กันไม่ได้อะค่ะเอาง่ายๆ ก็ ส่วนเรื่องศาสนาเนี่ยคือช่วงนี้เราก็เสพสื่ออย่างมีสติก่อนนะคะก็คือไม่ ไม่ ไม่รู้สึกถอดใจอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออทำไมศาสนาเดี๋ยวนี้เสื่อมเนอะนู่นนี่นี่นะคือ มันเป็นกันทุกศาสนานะไม่ใช่เฉพาะศาสนาพุทธนะเอาเข้าจริงๆ ก็คริสต์ก็เป็นเอออะไรอย่างนี้ด้วยเนาะศาสนาอื่นๆเขาก็มีปัญหาของเขาอะไรอย่างนี้ แต่ว่า อืมให้เราอะค่ะเออ เสพสื่ออย่างมีสติ เอ่อรู้ถูกรู้ผิด เออแล้วก็ คือสถานการณ์อย่างนี้อะค่ะพอเรารู้แล้วแหละว่ามันไม่ได้อยู่กับเราแบบเป็นระยะเวลาแบบตลอดไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดาวโคจรกลับมาเป็นปกติแล้วสถานการณ์ที่ดูผิดปกติหรือว่าดูแบบไม่ค่อยโอเคเงี้ยมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะก็คือดีขึ้น ก็ถ้าเกิดใครเนี่ยมีความรู้สึกว่าแบบเออ อะไรอะไรมันดูวุ่นวายไปหมดเลยเนาะช่วงนี้ก็ให้ใจเย็นๆนะคะแล้วก็ อดทนทำดีแล้วก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปอย่างนี้ค่ะเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ